ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านมาที่ศูนย์ ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางหนองสาหร่าย อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศอาคารนะครับ System Standard Safety Professional นะครับนี่คือปรัชญาของศูนย์ฝึก ยุทธวิธีตำรวจกลางหนองสาหร่ายนะครับท่านผู้ชม ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เสาธงนะครับ ใหญ่เลยนะครับ ขณะนี้รอเวลาเพื่อที่จะ รวมแถวเคารพธงชาติและรับฟัง ภารกิจจาก หัวหน้าครูฝึกนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้อยู่ด้านหน้านะครับ ก็กำลังบางตาอยู่นะครับ ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่คงจะอีกสักพักหนึ่ง นักเรียนหลักสูตรต่างๆก็จะ มาร่วม เคารพธงชาติอยู่ตรงลานฝึก หน้า ศูนย์ฝึก ยุทธวิธีตำรวจกลางนะครับท่านผู้ชม ครับด้านหน้าก็จะปลูกต้นไม้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นต้น รวงผึ้งนะครับมี ชื่อของผู้บัญชาอดีตผู้บัญชาหลายท่านด้วยกันมาปลูก ต้นไม้อยู่ด้านหน้า ศูนย์ฝึก ยุทธวิธีตำรวจกลางนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว คอยดูก็จะมีอะไรดีๆนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับ หลักสูตร ครูฝึกควบคุมฝูงชนนะครับ ที่ศูนย์ฝึกอบรมยุทธวิธีตำรวจกลาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนด้านโน้นก็เป็นอีกหลายๆหลักสูตรนะครับ สามสี่ หลักสูตรด้วยกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเก็บของรอแล้ว
ท่านไม่ได้ยกการ์ดเลยผมต่อยเป็นผล combo ไปเลยนะครับเดี๋ยวหมัดตรงหมัดนะครับไปแล้ว แต่ถ้าให้เวลาท่านท่านตอบได้ครับ เพราะกระบวนการคิดท่านท่านรู้หลักแล้ว รู้หลักว่าสูตรคูณทำยังไง
หมดไหมอันที่เอาไป